นั่งเรือด่วนเจ้าพระยาไปเดินเที่ยวตลาดน้อย หาพิกัดถ่ายรูปสไตล์จีนๆ แวะกิน plant-based ตามรอย TikToker ทริปนี้เดินทางด้วยเรือด่วนเจ้าพระยา ค่าโดยสาร 21 บาทตลอดสาย ฉันขึ้นที่ต้นทางท่าน้ำนนท์เลยนะ ปกติก็จะนั่งชิลๆลมพัดเย็นสบายๆ แต่วันที่ไปนี่ค่าฝุ่น PM 2.5 เยอะเป็นพิเศษ แล้วฉันก็มาขึ้นที่ท่ากรมเจ้าท่า ที่นี่มีอาคารเก่าเรือนพระยาวิสุทธิสาคร สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้สไตล์จีนๆเหมือนกัน จากนั้นฉันก็เดินเข้าไปที่ชุมชนตลาดน้อย ใครที่ชอบถ่ายรูปสไตล์วินเทจหรือ street street นะที่เนี่ยก็คือแสงสวย เดี๋ยวนี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเยอะมากด้วย มารอบนี้ตามกำแพงเขาทำกราฟฟิตี้ไว้สวยเลยเดินเลยจากจุดนี้ไปก็จะมีศาลเจ้าอยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา แวะถ่ายรูปหน่อยแล้วก็เดินไปต่อที่โซเฮงไถเป็นคฤหาสน์จีนโบราณอายุกว่า 200 ปี และยังเป็นโรงเรียนสอนดำน้ำที่นี่จะมีค่าเข้า 50 บาทนะ แต่สามารถนำคูปองมาเป็นส่วนลดค่าเครื่องดื่มได้ช่วงเทศกาลตรุษจีนใครอยากใส่กี่เพ้ามาถ่ายรูปรับรองตลาดน้อยนี่ได้รูปฉ่ำแล้วจากตลาดน้อยสามารถเดินทะลุไปยันถนนทรงวาดต่อได้อีก แต่ฉันเลือกเดินมาตามรอยนปปชอบกินหม่าล่ามารอคิว plant-based อร่อยจริงฉันสั่งมาเป็นไส้กล้วยหอมช็อกโกแลตแล้วก็เพิ่มชีสร้านจะอยู่ใกล้ๆกับปากซอยเจริญกรุง 22 ขากลับฉันก็เดินไปขึ้น MRT ที่หัวลำโพงไม่ไกลกันมาก เดินประมาณ 10-15 นาทีก็ถึง เพราะฉะนั้นใครจะเลือกมา MRT ก็ได้นะ